องค์การบริหารส่วนตำบลนรสิงห์ อำเภอป่าโมก จัดพิธีปิดการแข่งขันกีฬา การเสริมสร้างการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ระดับอำเภอ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นายศักดิ์ฤทธิ์ สลักคำ นายอำเภอป่าโมก เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬา การเสริมสร้างการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพระดับอำเภอ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สนามกีฬาโรงเรียนป่าโมกวิทยาภูมิ องค์การบริหารส่วนตำบลนรสิงห์ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬา การเสริมสร้างการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพระดับอำเภอ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในครั้งนี้ โดยการจัดการแข่งขันกีฬาเริ่มขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ หก กุมภาพันธ์ ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลในเขตป่าโมกที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา มีทั้งหมด หก ตำบล ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลนรสิงห์ องค์การบริหารส่วนตำบลบางเสด็จ องค์การบริหารส่วนตำบลโผงเพง องค์การบริหารส่วนตำบลโรงช้าง องค์การบริหารส่วนตำบลสายทอง องค์การบริหารส่วนตำบลเอกราช สำหรับผลการแข่งขันกีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง หก แห่งในเขตอำเภอป่าโมก ปรากฏว่า คะแนนถ้วยรวมกีฬาประเภทพื้นบ้าน ได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลโรงช้าง และคะแนนถ้วยรวมกีฬาสากล ได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนรสิงห์ และในช่วงเย็นได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล และงานเลี้ยงสังสรรค์ระหว่างนักกีฬา เจ้าหน้าที่ และผู้เกี่ยวข้องในการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้